สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการนะครับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับวันนี้ผมจะนำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวผมที่เกี่ยวข้องกับพระท่ากระดานสืบเนื่องจากคลิปก่อนก็คือที่ผมลงเมื่อคืนนี้ว่าจะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สืบเนื่องจากมีพี่ท่านหนึ่งได้มาคอมเมนต์นะครับว่าในโพสต์ของผมนะครับพระองค์นั้นก็ได้มีการปิดไปแล้วนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามกระทู้นะครับ ก็เขาบอกว่า พระราคาอยู่ที่สามร้อย ห้าร้อยอยู่ๆโดดมา หนึ่งพันห้าร้อย เลยเหรอนะครับอ่าสามร้อย ห้าร้อยมาหลายปีอยู่ๆมาเปิด หนึ่งพันห้าร้อย เลยเหรอนะครับ ผมขอเรียนตามตรงว่าผมเนี่ยไม่ได้มาปั่นราคานะครับไม่ได้มาสร้างกระแสหรือไม่ได้มาเพื่อที่จะมาพูดว่าโอ้อวดว่าขายพระได้ได้เยอะได้ราคาหลักพันอันนี้ไม่ใช่นะครับพระมีการไต่ระดับมาแพงก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับราคาพระท่ากระดานเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ฝากไว้ในคอมเมนต์แรกว่าให้พี่ๆเนี่ยได้เข้าไปกดรับชมนะครับอ่าแล้วก็หลายท่านสงสัยว่าผมอยู่ยโสธรทำไมมีพระท่ากระดานนี้ของวัดต้นลำไยเนี่ยเยอะจังเลยนะอันนี้เป็นชุดเก็บของผมนะครับพี่ๆอันนี้เป็นชุดเก็บของผมนะครับเนี่ยผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับอ่าเพราะว่ามันมีประสบการณ์ประสบการณ์ที่ฟันกันแล้วไม่เข้าที่จังหวัดยโสธรก็เป็นที่เลื่องชื่อลือชากันมากนะครับทำให้ผมเนี่ยชอบที่จะหาพระท่ากระดานมาสะสมนะครับมาห้อยนะครับตามความเชื่อของผมและได้กล่าวว่าวัดต้นลำไยนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ ทั้งเนื้อหามวลสารเนี่ยครับเพราะว่าวัดต้นลำไยนะครับโดยการนำของพระครูกาญจนกิติสารนะครับท่านอดีตเจ้าวาดท่านได้นำตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมนะครับที่เป็นตะกั่วอายุกว่าหกร้อยปีนำมาปั๊มใหม่โดยไม่ได้หล่อหลอมซึ่งเป็นตะกั่วในยุคเดียวกันกับที่พระฤาษีตาไฟท่านได้สร้างพระท่ากระดานยุคกุเก่านะครับนำมาปั๊มใหม่และมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับจากเกจิคณาจารย์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาทิเช่นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าและอีกมากมายนะครับ อันนั้นคือเกจิคณาจารย์และ แผ่นทองก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับตอนนั้นนะครับ ทำให้พระต้นลำไยนี้วัดต้นลำไยนี้น่าสะสมทั้งเนื้อหามวลสารทั้งพิธีที่ปลุกเสกนะครับผมเลยบอกว่าจะตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับตามที่ผมกล่าวว่าพระเนี่ยแต่ก่อนราคาหลักร้อยจริงไหมจริงครับเพราะว่าอ่านี่เหมือนกล่องนี้นะครับเนี่ยเหมือนกล่องนี้ผมจะใส่ถุงไว้เลยเพราะว่าอะไรครับผมซื้อมาพร้อมพระองค์นี้เนี่ยนะครับในเมื่อหลายปีก่อนนะครับซื้อมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับตอนนั้นนะผมซื้อมาในราคาผมจะพูดเลยว่า หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าผมซื้อเพราะอะไรเพราะมีราคาติดอยู่นะครับเพราะว่าผมจะใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงนะครับว่าสมมุตินะครับอ่าว่าในยุคนั้นพระออกมาอาจจะแค่สามร้อยห้าสิบนะครับ แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนผมซื้อมาราคา หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นพระออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ใช้เวลานะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็ผมต้องซื้อมาในราคาหลักพันบาทนะครับเพราะความสวยความคลาสสิกของกล่องแล้วก็มีราคาเดิมติดอยู่นะครับ ผมเคยเจอกล่องที่เป็นพิมพ์ใหญ่ติดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีนะครับนั่นแสดงว่าแต่ก่อนขายตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแล้วก็ไต่ระดับขึ้นมาจากอะไรครับจากความนิยมของผู้ที่เช่าบูชาใช่ไหมครับอ่าอันนี้ที่ผมนำมาอ้างอิงคืออยู่กับผมอ่ะนะครับราคานี้เลยครับแต่ผมซื้อมา หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยมันมีการซื้อขายมันมีการหมุนเวียนเพราะฉะนั้นการราคาที่มันขยับขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็อยากจะฝากให้พี่ๆท่านที่มาคอมเมนต์ว่าราคาอยู่ที่สามร้อย ห้าร้อยเนี่ยทำไมมาขาย หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าพระเนี่ยผมซื้อมาแพงเพราะอะไรเพราะมันสวยครับซื้อพระจากผมเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งพระแท้สองพระสวยนะครับที่นำมาครับพระสวยก็มีราคาต้นทุนที่สูงนะครับก็ในการเปิดแบ่งปันนะครับอาจจะมีการบวกกำไรบ้างนิดหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ๆผมจะฝากเป็นเป็นแบบฟังเพื่อเป็นจรรโลงใจนะครับพี่ๆอ่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีพี่คุณอาใจดีท่านหนึ่งนะครับอ่าดูคลิปผมจากประเทศแคนาดาเลยนะครับพี่ๆนะครับพระวัดต้นลำไยของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับคนไทยไปอยู่ไหนดูทั่วโลกเลยนะครับอ่าคุณอาอยู่ที่ประเทศแคนาดาแล้วก็สั่งซื้อพระกับผมนะครับมีการโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับและผมจะเอาไปส่งให้นะครับผ่านทางไปรษณีย์ปรากฏว่าทางไปรษณีย์เนี่ยได้ได้ดูพระ ดูลักษณะของพระเนี่ยพระมีลักษณะเป็นคล้ายพระพุทธรูปเขาเลยบอกว่าไปรษณีย์ยโสธรนะครับผมไปฝากที่ยโส เขาบอกว่ายังไม่กล้ารับที่จะส่งเพราะว่าถ้าเป็นพระเหรียญ เป็นพระผงหรือเป็นรูปพระพุทธครึ่งครึ่งองค์เขาจะรับได้นะครับ แต่พระพระท่ากระดานเขาบอกว่าเป็นคล้ายพระพุทธรูปต้องไปขออนุญาตกรมศิลปากรให้สำนักงานกรมศิลปากรเนี่ยออกใบรับรองให้เขาว่าอย่างนั้นนะครับว่าอ่าไม่ใช่วัตถุโบราณไม่ใช่พระบูชาอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็รับฟังมา ผมก็เลยไม่ได้ส่งไปนะครับก็เลยถือเป็นการเสียโอกาสทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ที่จะเช่าบูชาไปทั้งผมที่จะได้มีโอกาสปล่อยพระเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีให้พระไกลออกไปต่างแดนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอาที่สนับสนุนแล้วก็ที่ติดตามรับชมผมนะครับมันสื่อถึงอะไรครับพี่ๆสื่อถึงว่าคนไทยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือในทุกมุมโลกก็ดูพระและก็ชื่นชอบและเชื่อในพุทธคุณของพระท่ากระดานวัดต้นลำไยนะครับถึงมีการอยากจะเช่าบูชาครับ ถึงแม้พระเนี่ยไม่ได้ส่งไปแต่ว่าผมก็อ่าโอนเงินคืนคุณอาแล้วนะครับก็ส่งเงินคืนเขาเรียกอ่ามันนี่แกมอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่เคยนะ นะครับเนี่ยผมก็โอนคืนไปนะครับอ่านี่มีรหัสด้วยนะครับปิดรหัสไปก่อนนะครับผมก็โอนโอนเงินคืนคืนไปให้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบว่าไม่ได้ส่งพระผมก็ส่งเงินคืนให้นะครับอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับพี่ๆผมเล่าเล่าให้ฟังไม่ได้มาโอ้อวดไม่ได้มาอะไรนะครับคือคนขายพระได้เยอะกว่าผมก็มีคนเก็บพระท่ากระดานวัดต้นลำไยมากกว่าผมก็มีแต่ว่าผมนำมาเล่าเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อที่จะเผยแพร่บารมีของพระท่ากระดานนะครับ อยู่อิสราเอลก็มีเหมือนกันนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งทำงานที่อิสราเอลครับ ก็ดูคลิปผมนี่แหละ แต่ว่าให้ส่งไปที่บ้านในจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานก็สามารถส่งได้ในประเทศไทย แต่ของคุณอานะครับ ต้องเสียเสียดายมากเลยครับที่ส่งไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางไปรษณีย์บอกว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะรับ เพราะว่ามันมีรูปรูปร่างลักษณะคล้ายพระพุทธรูปนะอ่าเขาก็เลยให้ธงมาว่าถ้าเป็นพระเหรียญพระผงเนี่ยไม่มีปัญหาเขาว่าอย่างนั้นครับ ผมก็เลย ก็เสียดายเนาะ <laughs> พี่ๆอันนี้นำมาเล่าให้ฟังนะครับนำมาเล่าเพื่อที่จะให้เป็นวิทยาทานว่าพระท่ากระดานเนี่ย กำลังจะมีชื่อนะครับ ของวัดต้นลำไยครับกำลังจะมีคนศรัทธาเพิ่มมากขึ้นนะครับ สังเกตจากที่ผมทำคลิปนะครับ ก็มีพี่ๆเข้ามาเช่าบูชาก็หมดทุกคลิปนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับพี่ๆนะครับ พระของผมเนี่ยเป็นพระแท้รับประกันแท้เก๊คืนเงินนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็มีสองประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องราคานะครับ ที่มีพี่มาคอมเมนต์นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปบ้างใต้โพสต์ที่ผมโพสต์ใน YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆใน ไลน์นะครับ ก็มีการทักเข้ามาพูดคุยกันเรื่องแชร์ประสบการณ์ อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ วันนี้ผมพูดสองประเด็นประเด็นหนึ่งการขยับไปของราคานะครับ ประเด็นที่สองคือพระคนต่างคนไทยในต่างประเทศ ก็นิยมพระท่ากระดานเช่นเดียวกันนะครับ เกือบได้ไปแคนาดานะครับ พระรุ่นนี้ <laughs> นะครับอ่ะเอาละครับโอเคครับวันนี้นะครับ พบกันแค่นี้นะครับ พระองค์นี้ก็สวยเหมือนกันที่ผมเก็บนะครับ ชุดที่ผมโชว์เมื่อกี้คือชุดที่ผมเก็บสะสมนะครับ แต่ชุดที่ปล่อยก็มีเหมือนกันนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ในคลิปนะครับแต่ผมจะฝากไว้นะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้นำมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นที่ไหนนะครับไปพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปดูวัดพาไปไหว้พระหรือมีพระวัดท่ากระดาน มีพระท่ากระดานวัดต้นลำไยรุ่นไหนมาเล่าสู่กันฟังก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ